สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel นะพี่น้องเนาะ อ่าม่วนหลายพี่น้องเอ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยได้จ้ะพี่น้องแล้วก็ต่างประเทศนำได้จ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำได้จ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้อง เบิ่ง เอาได้ของถืกใจละม่วนหลายพี่น้องเอา ม่วนคักอืม เขาชอบเนาะพี่น้องเนาะชอบมาก มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกปล่อยๆพี่น้องพายุเข้าเนาะเพิ่นว่าวะ นี่จ้ะ จังใดก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องนะ ม่วนหลายเด้อพี่น้องเบิ่งดูน่ะ โอ้ยปวดหลังแฮงอีกแล้วพี่น้องมื้อเช้าเสียงดังก๊อดโลด ยกตะกร้าผ้าสิไปซักพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินยาแก้ปวดไปแล้วจ้ะ มันเป็นดูดูได้แอวมึงนี่ ก้มผิดท่าอีหลีแหละพี่น้อง สองเที่ยวแล้วจำ จำจับได้สองเที่ยวแล้วจ้ะนะ นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะพี่น้อง กด subscribe กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ โอ้ยม่วนหลาย ดีใจหลายพี่น้องเลย ฟ้ามืดแล้วจ้ะพี่น้อง มันก็เลยมืดๆแน่ เพราะว่าจะไปเปิดไฟ เนี่ยโอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยพอดีอั่น คนอยู่ข้างนอกเพิ่น เพิ่นว่าบ้านยายต๋อยมีแมวหลายเพิ่นก็เลยเก็บมาให้พี่น้อง ถุงบักใหญ่พุ่นน่ะ ข้างในก็พองนั่น ให้โยนให้เลยเนี่ย ม่วนหลายถูกใจหลายพี่น้อง อืม อืมม่วนหยอกกัน อ่ะ มักหลาย ข้างในก็พอข้างในได้พี่น้อง แน่ อืม อืม เบิ่งก็โอ้ยมันบ่พอสิได้ไอ้นี่กันเด้พี่น้องตีกันต่อยกันอยู่เรื่อย เนี่ยคันเวลามีให้น่ะบ่เล่นบ่กินเด้ อ่า นี่ หยอกกันก็ม่วนหลายตัวบัดน่ะพากันม่วนตัวพี่น้อง เนี่ย ไม้กวาดก็โอ้ย เปียกน้ำ อืม อืม เอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน อืม อืมเล่นกัน ไม้กวาดก็เอาลงมาพี่น้อง พู้นน่ะเมาแล้วพู้นพู้นคึกคึกข้างบนพู้นคึก คึก อืม <laughs> เขาเอิ้นว่าหญ้าแมวคักๆนั่นน่ะเนาะพี่น้อง อืม อืม โอ้ยตกเบ็บลงมา อืม อืม ม่วนม่วนพี่น้องเอาม่วน ดำเกิงนี่สุดยอดเลยดำเกิงบ่มีเจ็บพี่น้อง ดำเกิงนี่มักเล่น เล่นม่วนแท้ๆคือดำเกิง เล่นกับพี่สมฉุน พี่ส้มฉุนเนี่ยเล่นกับน้องเนี่ยเล่นแต่ว่าดูเหมือนแรงนะแต่ไม่แรงนะพี่น้อง ส้มฉุนเขารู้จักเล่นเนาะเขาไม่เหมือนส้มส้มโอ ไอ้นี่ส้มโออยู่ข้างในข้างล่างนะ โอ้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  ดำเกิงคึกแล้วพี่น้องดำเกิงคึก คึกแล้วเล่นแหละ เจ้าตาลยังไม่เข้ามาเลยเจ้าตาลนะ เนี่ยจ้ะพี่น้องเอ้ย ใบเงินก็ไอแคกแคกแคกโดนไอฝนหน่อยก็ไอแล้ว ม่วนแหละ โยนให้ตั้งแต่แรกๆก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้พี่น้องลืม พากันวิ่งใส่เลยนะหัวชนกันเลยลืมลืมลืมว่าเราก็ทำคลิปเดี๋ยวเราก็ลืมเนาะพี่น้อง เป็นนิสัยที่ลืม นี่จ้ะ อย่า มวนสวนเสเฮฮาตัวขันเพิ่นได้ดมกินอ่าต้นไม้เนาะพี่น้อง นานๆจะมีทีหนึ่งหายากพี่น้องเอ้ย หาไม่ค่อยมี นะ หาไม่ค่อยมีหรอกพี่น้อง อ่ะม่วนม่วนหัวนะเอ้ย ทั้งได้กินหญ้าแมวทั้งได้ กินเสร็จแล้วนะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเล่นเล่น อืม ส้มฉุน อันนี้บุญรอด อืม ม่วนนะพี่น้องเอ้ย สนุกสนาน ดำเกิงกับส้มจุก เนี่ยขนขนไปหมดเนี่ยเพราะนี่แหละเนี่ยขาดีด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 นี่แหละเนี่ย ตรงคอตรงหัวเนี่ยไปหมดละ ขนน่ะ ดื้อดื้อพี่น้องดำเกิงเนี่ย นั่นแหละม้วนไหลเลย นู่นน่ะนู่นน่ะดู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  เล่นกับสลิดเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม อืม อืมที่ส้มฉุนนะละอืม นี่จ้ะ ขอปิดคลิปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ได้ได้จ้ะ กดกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเนาะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะเด้อ อืม สวัสดีจ้า